จุ๊บแจงจะหลบหนีไปแล้วนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นถังดับเพลิ้ง
โอ ย
โอ้โห เอาละครั้งนี้ฉันเป็นตำรวจ
ผมเป็นตำรวจ
เฮ้ยจะบอกว่า ในสถานีตำรวจของเราเนี่ยมีชั้น2ด้วยนะเพื่อนดูดิ
แต่ว่าเล่นครั้งหน้าละกัน
เฮ้ ย ครั้งหน้าเล่นชั้น2มาดีกว่า เอาละทุกคนพร้อมกันหรือยัง
คุณตำรวจอย่าพึ่งครับคุณตำรวจครับผมยังไม่ซ่อนเลยครับ คุณตำรวจอย่าพึ่งครับคุณตำรวจครับผมยังไม่ซ่อนเลยครับ
เอาอะไรถังถุงขยะ ฉันจะแก้ทำเป็นไม่เห็นแล้วกันได้ถุงขยะเมื่อกี้ เฮ้ยเมื่อกี้นายเห็นอะไรหรือเปล่าฮะอีวา
เราเห็นอะไรดำๆกิ้งไปกิ้งมา
ฉันก็เห็นเหมือนกันฉันว่ามันไม่เนียนมากเลยเราตามหาถุงขยะกันดีกว่า เอาล่ะพร้อม3 2 1ไป เริ่มการหาอย่างเต็มรูปแบบ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ววู้
เอ๊ะหัวม้าหรือเปล่าหนังสือการ์ตูนหรือว่าจะเป็นเอ๊ะในห้องกาแฟ ฉันเชื่อว่าในห้องกาแฟนี่ เอ้ย ในห้องกาแฟมีคนปล่อยควันโอ้โหลมตดแรงลมตดแรง
ไหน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 
โอ้โหควันขโมงโฉงฉิง
เน่ทุกคนเข้ามาทุกคนเข้ามาทุกคนเข้ามาฉันจะดันมันอยู่ใน body block นี่แน่ใครอยู่ตรงนี้ใคร อยู่ในนี้ไอ้เก้าอี้ไอ้เก้าอี้ สุดยอด
นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีดันประตูไว้อะ
เราไปลองหาห้องด้านหน้าไหมห้อง green screen อะ
นายหาใครอยู่เหรอ
เฮ้ยนายซ่อนตรงไหนพี่ไม้นี่น่าจะเป็นคนซ่อนคนสุดท้ายตลอดเลยนะคือนายซ่อนเนียนมากเหรอ
เสียว
พี่ไม้หวาดเสียวอะไรขนาดนั้นอะ
มันเดินผ่านไปผ่านมา
เฮ้ยแสดงว่าอยู่ข้างหน้าชัวร์อยู่ข้างหน้า
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า เฮ้ยตรงนี้แถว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 นี้
มา
เออ
มาครับ ครั้งนี้เราจะเล่นซ่อนแอบบนชั้น2บ้าง เพราะว่าชั้นแรกนี่เราเล่นกันไปเยอะแล้วดูสิว่ามีของอะไรเราแอบบ้างรึบโอเค อันนี้พอได้อยู่ อันนี้พอได้อยู่
โอเคแสดงว่าเข้าได้ไป
ไปเลย
ไป
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง
ฉันเชื่อว่ามุมตรงนี้คือจุดอับที่ดีที่สุด
เฮ้ยเจอว่ะ ตะแกรงตรงนี้แล้วเจออะ
บ้าไม่มีใครอยู่หรอกพี่พี่หูฝาดไปเองแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมได้ยินอยู่ในห้องนี้แน่ๆทุกคนอยู่ในห้องนี้แน่ๆไอคีย์บอร์ด
โอ้โยนระเบิดใส่
เอาล่ะตอนนี้เรายังคงนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ฉันบอกง่ายๆนะว่าฉันมีเลือดอยู่16แสดงว่าฉันไม่ใช่ของชิ้นเล็กมาก
อยู่ไหนกัน
เฮ้ยห้องนี้มีห้องครัว W อยู่ตรงไหน
Target locked.
พี่แป้งไปล้างจานกันดีกว่า
เราไปล้างจานกันดีไหมเนี่ยฉันรู้สึกอยู่ในห้องนี้มันแบบว่ามัน easy อ่ะมันไม่มีใครหาฉันเจออ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยตอนนี้คือแบบพลุดอกไม้ไฟคือมาเพียบอ่ะบุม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 
เขายิ่งอ่านล้างจานกันยับยับเลยอ่ะ
อยู่ไหนกันวะ
คุณหันมองใต้ซิงค์ซะบ้างนะคุณหันมองใต้ซิงค์ข้างตู้เย็นซะบ้างนะ
ใต้ซิงค์ข้างตู้เย็นเหรอ
ผมให้เวลาคุณอีกแค่30วิ10วิสุดท้ายผมจะออกไปแล้วกันนะ
โอ้โห ผมไม่รู้เลยครับเนี่ยว่าคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
เอาละจุ๊บแจงไปพวกเรา
Wait a minute. Who are you?
ว้าววันนี้ ฉันกลายเป็นเพห้า
เราชนะ
โอเค ครั้งนี้เราได้เป็นตำรวจ เอาละนะให้เวลาอีก10วินาที ตอนนี้พวกเราได้เป็นตำรวจและฉันรู้สึกว่าฉันได้กลิ่นของสิ่งของที่ต้องสงสัยพร้อม3 2 1ลุยเลยมาแล้วมาแล้วฉันบอกเลยว่าฉันต้องสแกนห้องนี้ก่อนห้องนี้เป็นห้องที่แบบว่าคนมักจะซ่อนกันเป็นอันดับต้นๆของประเทศ เฮ้ยห้องออฟฟิศห้องออฟฟิศมีห้องออฟฟิศมีครับ
เฮ้ยทุกคน
ได้
ผมติด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยในห้องนี้ในห้องนี้ในห้องเก็บของก็มีในห้องเก็บของ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วห้องเก็บของห้องเก็บของห้องเก็บของทุกคนห้องเก็บของฉันบังทางก่อนฉันบังทางอยู่
ฉันไปแล้ว
เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งออกไปแล้วมันมีตัวหนึ่งออกไปแล้วพวกนายเห็นกันไหม เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วห้องเก็บของห้องเก็บของห้องเก็บของทุกคนห้องเก็บของฉันบังทางก่อนฉันบังทางอยู่
ฉันไปแล้ว
ออกได้ที่ไหนเราพอเราปิดประตูจะออกได้ไงอยู่ในนั้นแหละ
เอาเหรอแหมอย่ามาเนียนอย่ามาเนียน จุ๊บแจงเจอแล้วมันเป็นกองมันเป็นกองคือฉันดักทางมันอยู่ <laughs> จุ๊บแจง ร้องขอ ชีวิตซะ
ช่วยด้วยแม่มันจะฆ่าเจง โถ่เอ้ย
ร้องขอชีวิตซะ มันหลอกฉันมันใช้วิธีการตบตา ไปพวกเรากรูกันเข้าไปไปบังทางไปบังทางอย่าให้มันออกไปให้ได้ จุ๊บแจงบอกว่าอยู่แถวนี้อย่างนั้นเหรอ
จะแล้ว
มันมาแล้ว เหลือแค่คนสุดท้ายเท่านั้นฉันว่านะในห้อง green screen เนี่ยอาจมี ขออนุญาตสแกน ไม่มีเลยอ่ะพี่โม่ใบ้หน่อยดิ
อืม สี่ขา
เต่าเต่า
เป็นเต่า
โต๊ะเหรอ
เก้าอี้หรือเปล่า สี่ขาร้อง ว่าฮิฮิ
อ้าว
อ้าว
เก้าอี้ครับ
โอ้โห เป็นเก้าอี้เป็นของกากไปปะเนี่ย มาครับผม ตานี้คือตาสุดท้ายเราคนซ่อนเราต้องซ่อนให้มิดชิดนะถ้าเราไม่มิดชิดพวกเขาจะเห็นพวกเขาจะรู้เข้าใจเปล่า ตึดึง ตึดึง นี่เราต้องหาที่ที่แบบว่ามันโอเคหน่อยอะ
ทฤษฎีเยอะอะแป้ง
เออ
คนแรกคนแรกตลอด
คุณทำไมคุณกอบเป็นสไปเดอร์แมนอย่างนั้นนะครับ
พี่กินเห็นหัว
ผมมาอยู่ก่อนคุณแล้วคุณมากอดสไปเดอร์แมน
ตอนนี้เราตำรวจเดินเข้ามาแล้วครับผมแต่ว่าฉันคิดว่าเขาน่าจะมองไม่เห็นพวกเรานะพวกเราแอบซ่อนอย่างมิชิสนะ อุ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวเล็กน้อยโหดีแล้วเนี่ยเขาไม่เดินเข้าห้องนั้นน่ะถ้าเขาเข้าห้องนั้นเขาจะเจอเราเต็มๆเลยนะน่า
อุ้ย
อุ้ย เฮ้ยดูหลุดจากปีเตอร์ปาร์เกอร์
ไหนว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์
พี่กิ่งคุณห้าม spoil นะผมขอใครที่ผมขอ
ปีเตอร์ปาร์เกอร์ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วนะ ผมว่าผมเห็นแล้วนะ
อย่าทำปีเตอร์ปาร์เกอร์อย่าทำปีเตอร์ปาร์เกอร์
เห็นแล้วนะ
ตอนนี้เหลือเพราะเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับผมนั่นก็คือสุมนีวีวีคุณอยู่ตรงไหนคุณต้องบอกกลิ่นของคุณว่ากลิ่นของคุณมีกลิ่นยังไง
อ๋ออะไรเนอะไม่ได้กินเลย
อาจเป็น
โอเคทุกคน
คนขี่ชาย
เข้ามาในห้องน้ำครับผม หลังกระถางต้นไม้อันนี้มันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ทุกคนเห็น
เฮ้ย
เดี๋ยวเรานับ3 2 1แล้วเราโยนระเบิดพร้อมกัน
อ๋อ
โอเค
ได้สิ
1 2 3
นี่แหละ เฮ้ยไม่ตายด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เขาไม่ตาย
เป็นไปได้ไง
โอ้สมน้ำหน้า และแล้วนะคะการซ่อนแอบในออฟฟิศสถานีตำรวจก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีโอ้โหเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าสำหรับเกมซ่อนแอบนะคะถ้าใครชอบเกมนี้เนี่ยเราอยากจะให้เราเล่นใน map อื่นๆอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แป้งและเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย จังหวะนี้เราต้องคอยลุ้นดูว่าฆาตกรจะไปที่ไหนกันแน่แล้วแมวมาทำอะไร แมวมาทำอะไรตอนนี้แม่กำลังเล่นเกมอยู่ ไปก่อนเลยไปก่อนเลยห้ามมา